ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งตามหาเจอเซียวหยู่เซวีน ในเมื่อข้ากล้ามา ก็ไม่คิดที่จะมีชีวิตกลับไปหลานของข้าละหลานของข้าอยู่ที่ไหน เอาตัวเองยังไม่รอดยังจะคิดถึงเจ้าเด็กนั่นวางใจเถอะรอหลังจากเจ้ากลายเป็นอาหารเลิศรสของข้าแล้วไม่นานเจ้าก็จะได้เจอกับเขาแล้ว ยอดฝีมือทวีปปิงหลิงโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นล้วนถูกเจ้าทำร้าย เจ้าเท่าความรู้สึกของเจ้าถือว่าไม่ต่ำเจ้าทำร้ายขุนนางจงรักภักดีข้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์กระทำความชั่วทุกอย่างประเทศแคว้นน้ำแข็งถูกเจ้ากระทำจนไม่เป็นประเทศ บ้านไม่เป็นบ้านประชาชนพลัดถิ่นเป็นจำนวนมาก อดอยากไปทั่วต่อให้วันนี้เจ้าไม่ฆ่าข้าข้าก็จะกำจัดเจ้านางมารแทนประชาชน แค่ขั้นสูงสุดระดับห้าเท่านั้นเองยังกล้ามาเหิมเกริมตรงหน้าข้า ระดับเจ็ดแล้วยังไง ต่อให้แลกด้วยชีวิตของข้า ก็จะตายไปพร้อมกับเจ้า ทั้งสองคนต่อสู้กันขึ้นมา ต่อให้ผู้เฒ่าหนิงมีวิทยายุทธสูงส่งแต่เมื่อเทียบกับราชินีนั้นแตกต่างกันอย่างมากเขาใช้พลังถึงเก้าส่วนก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ตัวราชินีถูกหมัดหนึ่งกระแทกรอยไปไกล พัฟ อวัยวะภายในผู้เฒ่าหนิงแทบเคลื่อนย้ายตำแหน่งหมด ถูกราชินีต่อยกระแทกพื้นจนเป็นหลุมเลือด ผู้เฒ่าหนิงกลั้นหายใจ วิทยายุทธแข็งแกร่งมาก เขาเป็นขั้นสูงสุดระดับห้าคนหนึ่งอยู่ตรงหน้านางเป็นเหมือนอย่างทารกน้อยไม่มีทางสู้ ถึงจะแก่ไปหน่อย แต่ความสามารถถือว่าไม่เลวไม่รู้ว่าหลังจากข้าดูดของพวกเจ้าหลายคนไปแล้ว ยังมีวิทยายุทธของพวกเวินเซาหยี่เย่จิงหานไม่รู้ว่าจะไปถึงขั้นกลางระดับเจ็ดไหมหรือขั้นสูงระดับเจ็ดไหม ราชินีโบกมือแสงหนึ่งปกคลุมผู้เฒ่าหนิงเริ่มดูดพลังของผู้เฒ่าหนิงอยู่อย่างเพลิดเพลิน ผู้เฒ่าหนิงเห็นแล้วร่างกายเปล่งแสงรัศมีสว่างไสว แสงนั่นสาดทะลุแสงรัศมีปกคลุมของราชินียังสามารถปกป้องไม่ให้พลังของเขาถูกดูด ราชินีอึ้ง ที่เป็นวิทยายุทธอะไร เคล็ดวิชาประจำตระกูลหนิงหรือ แม้แต่พลังของข้าก็สามารถต้านทานได้สนุกสนุกมากฮ่าฮ่า ราชินีดีดนิ้วลำแสงทีละลำลำพุ่งเข้ามาหาผู้เฒ่าหนิง ลำแสงนั้นทรงพลังเต็มไปด้วยลมหายใจแห่งความตาย นี่เป็นพลังของผู้แข็งแกร่งระดับเจ็ดเมื่อโดนลำแสงถูกตีต่อให้เป็นคนขั้นสูงสุดระดับหกก็ต้องตายอย่างน่าสงสัย อยู่ห่างตั้งไกลทุกคนยังถูกลมปราณนั้นกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ราชินีสามารถฆ่าผู้เฒ่าหนิงได้อย่างง่ายดาย แต่นางไม่ทำแต่แกล้งเขาเหมือนอย่างแมวไล่จับหนูค่อยๆทำลายพลังผู้เฒ่าหนิง หากไม่ใช่เพราะผู้เฒ่าหนิงมีพลังที่แข็งแกร่งคงสิ้นใจตายอยู่ในลำแสงนั่นแล้วต่อให้เป็นเช่นนี้เขาก็ยากที่จะต้านทานเรื่อยๆเกือบเอาชีวิตไม่รอดอยู่หลายครั้ง ปกป้องตนเองยังเป็นเรื่องยากแล้วจะตอบโต้ยังไง ในใจผู้เฒ่าหนิงเริ่มเยือกเย็นลงทีละนิด พวกชิงเฟิงเจียงเสวียก็มองดูอยู่อย่างตื่นเต้น เซียวอยู่เซวินตะโกนพูดขึ้นว่าอย่าเผชิญหน้ากับนางโดยตรงเจ้าสู้นางไม่ได้ พื้นที่ในนี้ซับซ้อนเจ้ารีบหนีไป ร่างกายผู้เฒ่าหนิงระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงสั่นสะเทือนให้แสงรัศมีพวกนั้นพังทลายร่างกายเหมือนถูกของมีคมกระแทกคนกับดาบผสานเป็นกายเดียวพวยพุ่งพุ่งไปสังหารราชินีด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ พวกเขาล้วนคิดว่าผู้เฒ่าหนิงจะหนีเอาตัวรอดแต่พวกเขาคิดไม่ถึงผู้เฒ่าหนิงเหมือนเอาไข่มาทุบก้อนหินกล้าคิดจะฆ่าราชินี ราชินีหัวเราะเย้ยฟาดฝ่ามือทำลายพลังการโจมตีของเขาแล้วทำให้ผู้เฒ่าหนิงบาดเจ็บสาหัสอีกครั้ง ผู้เฒ่าหนิงไม่สนใจบาดแผลโจมตีอย่างต่อเนื่องบาดเจ็บสาหัสครั้งแล้วครั้งเล่า ยังไงก็ไม่ยอมล้มลง เซียวอยู่เซวินร้อนใจ กู้ชูหนวนก็ร้อนใจ ปล่อยแบบนี้ต่อไปเสินเซียนก็ช่วยเขาไว้ไม่ได้ เซียวอยู่เซวินดิ้นรนจะลุกขึ้นมาเขาพูดขึ้นอย่างร้อนใจว่ารีบหนีไปหากเจ้าตายอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีใครมาช่วยหลานของเจ้าได้แล้ว อาจเป็นเพราะประโยคนี้ทำให้ผู้เฒ่าหนิงได้สติขึ้นมา หรือผู้เฒ่าหนิงหมดหวังแล้วรู้ว่าตนเองไม่สามารถฆ่าราชินีได้จึงใช้วิธีล่อลวงหนีออกไปจากทางลับ ราชินีหัวเราะเย้ยสายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความมั่นใจพร้อมพูดขึ้นว่าคิดจะหนี เจ้าคิดว่าเป็นไปได้หรือ นางเคลื่อนไหวร่างกายไล่ตามไปอย่างเชื่องช้า มั่นใจว่าพวกเขาไปไกลแล้วกู้ชูหนวนค่อยออกมารีบมายังข้างกายเซียวอยู่เซวีนอย่างรวดเร็วแล้วประคองเขาขึ้นมา เซียวเซวีนเซวีน เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ยังเดินได้ไหม ได้ยินเสียงของกู้ชูหนวนเซียวอยู่เซวีนทั้งตกใจทั้งดีใจทั้งกลัวทั้งลังเล เขาจ้องมองดูสายตาปราดเปรียวของกู้ชูหนวนตลอดจนท่าทีการเคลื่อนไหวที่คุ้นเคยหัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆยายขี้เหร่ คือยายขี้เหร่ เมื่อก่อนเขาคิดมาตลอดว่ามู่หนวนคือมู่หนวนเพียงแต่ดวงจิตของกู้ชูหนวนสิงสถิตอยู่ในร่างกายของนาง ดังนั้นท่าทีการเคลื่อนไหวของนางจึงเหมือนกู้ชูหนวน แต่หลังจากที่ถูกกักขังอยู่ที่นี่เขารู้มาจากปากราชินีนางก็คือยายขี้เหร่ของเขา นางไม่ใช่มู่หนวน ภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมาต่างๆปรากฏในหัวสมองของเขา นับจากราชวิทยาลัยจนถึงพวกเขารู้จักกันจนบุกท่องยุทธภพพร้อมกันร่วมเป็นร่วมตายผ่านอันตรายมาด้วยกันคนตระกูลเซียวถูกฆ่าล้างตระกูลนางกลับยืนข้างเลวิ่งช่วยเลวิ่งไม่สนใจความรู้สึกของเขาสุดท้ายเขาเห็นนางบูชายัญด้วยชีวิตต่อหน้าต่อตา ภาพแต่ละภาพ ราวกับเป็นนิรันดร์ และก็เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นภาพเหตุการณ์ไหนล้วนฝังลึกอยู่ในใจเขา ดวงตาเซียวอยู่เซวีนเปียกชื้น ดีก็ช่าง เกลียดก็ช่าง เห็นนางปลอดภัยดีเขาก็วางใจแล้ว เมื่อลอยอะไรอยู่ ข้าถามว่าเจ้าเดินได้ไหม กู้ชูหนวนยื่นมือโบกตรงหน้าเขา เจ้าทึ่มคนนี้ถูกกักขังอยู่ที่นี่นานจนปัญญาอ่อนไปแล้วหรือ เซียวอยู่เซวีนมีคำพูดมากมายกลับไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงเพียงมองดูกู้ชูหนวนอย่างห่วงใยไม่อยากละสายตาไปเพียงนิด ชิงเฟิงเจียงเสวียพูดขึ้นมาอย่างตื่นเต้นดีใจว่าพระชายา ในที่สุดท่านก็มาแล้ว พระชายาอะไรอย่ามาหานับญาติที่นี่ ข้าพาไปได้มากที่สุดเพียงคนเดียวพวกเจ้ารอนายท่านของพวกเจ้ามารับนะ พระชายาท่านเป็นพระ ปัง ไม่รอชิงเฟิงเจียงเสวียพูดเสร็จมีเสียงระเบิดดังขึ้นในทางลับสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งห้องลับไม่รู้ว่าผู้เฒ่าหนิงกับราชินีต่อสู้กันรุนแรงแค่ไหน แรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงทำให้เซียวอยู่เซวีนได้สติกลับมา เขารีบพูดขึ้นว่าข้าไปไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้เราสามคนถูกผู้หญิงบ้าคนนั้นใช้เคล็ดวิชาลับตราตรึงไว้ เจ้ารีบไปไม่ต้องสนใจพวกเรา ใช่พระชายา เจ้าคนบ้าคนนั้นมีพลังแข็งแกร่งมากถึงระดับเจ็ดแล้วฉวยโอกาสตอนนี้นางไม่อยู่ท่านรีบหนีไป พระชายา นายท่านเราล่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างมีอันตรายไหม วางใจเย่จิงหานสบายดีอีกไม่นานเขาก็จะอภิเษกแล้ว อภิเษก อภิเษกกับใคร อภิเษกกับพระชายาอีกครั้งหรือ ตูม ทางลับสั่นคลอนอย่างต่อเนื่องชิงเฟิงเจียงเสวียมีคำถามมากมายแต่ก็ต้องอดกลั้นยับยั้งไว้ให้กู้ชูหนวนได้หนีไปจากที่นี่โดยเร็ว ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่ากู้ชูหนวนจะตามหาเจอเซียวอยู่เซวีน นางจะยอมทิ้งเซียวอยู่เซวีนแล้วหนีไปคนเดียวหรือ หลังจากมั่นใจว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ กู้ชูหนวนแบกเซียวอยู่เซวีนขึ้นมา จะไปก็ต้องไปด้วยกันจะอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน หากเจ้ายังเห็นว่าข้าเป็นเพื่อนเจ้าก็ปล่อยข้าลงพาข้าไปด้วย เราสองจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าเคยพูดแล้วข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าจะไม่มีวันตลอดไป เพียงประโยคง่ายๆทำให้หัวใจอันซับซ้อนของเซียวอยู่เซวินรู้สึกหวานซึ้งขึ้นมา แต่ท่าทีของเขามุ่งมั่นอย่างมาก หากเจ้ายังไม่ปล่อยข้าลงข้าจะกัดลิ้นข้าตัวเองตายอยู่ตรงหน้าเจ้าหากเจ้าไม่เชื่อเจ้าลองดูก็ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งสองศูนย์สองจำกู้ชูหนวนได้ น้ำเสียงของเซียวอยู่เซวินเต็มล้นไปด้วยการข่มขู่และกำลังจะกัดลิ้นตนเองทันทีกู้ชูหนวนจนใจจึงจำต้องวางเขาลง เซียวเซวินเซวิน หัวหน้าตระกูลหนิงพ่ายแพ้แล้ว นางจะกลับมาแล้ว เจ้ารีบไป ได้ยินชื่อเสี่ยวเซวินเซเวียนสามคำที่คุ้นเคยนี้เซียวอยู่เซวินรู้สึกประเดประดังเข้ามาพร้อมกันหมดแต่เสียงการต่อสู้ยิ่งอยู่ก็ยิ่งอ่อนลงเขาเสี่ยงไม่ไหวและไม่กล้าเสี่ยงจำต้องเร่งไล่ให้กู้ชูหนวนจากไปอีกครั้ง เชื่อข้า พวกเราล้วนจะสามารถไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย เจ้าฟังไม่เข้าใจหรือ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าช่วยเจ้ารีบหนีไปไป กู้ชูหนวนยกมืออยากสะกดจุดเขาไว้ป้องกันเขากัดลิ้นฆ่าตัวตายแต่เซียวอยู่เซวินรู้จักนางเป็นอย่างดีกู้ชูหนวนยังไม่ทันได้ยกมือขึ้นมาเขาก็รู้แล้วว่านางคิดจะทำอะไร หากเจ้าสะกดจุดข้าแล้วพาตัวข้าไปจากที่ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าไปตลอดชั่วนิรันดร์ เรื่องในอนาคตต่อไปค่อยว่ากัน เจ้าคิดเองเออเองแบบนี้มาตลอด เจ้าไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเจ้าคิดว่าเจ้าช่วยข้าไปแล้วเป็นการดีต่อข้าหรืออย่าบีบบังคับให้ข้าเกลียดเจ้า เซียวอยู่เซวินพูดรุนแรงมาก ความโกรธเคืองในดวงตาของเขาไม่สามารถปกปิดได้ กู้ชูหนวนอึ้ง ทำไมอยู่ดีๆนางไม่รู้ว่าทำไมเซียวอยู่เซวีนถึงได้โกรธเคืองนางขนาดนั้น ติ๋งติ๋งติ๋ง เสียงฝีเท้ายิ่งอยู่ยิ่งมาใกล้ไม่ห่างไกลจากพวกเขานางตัวคนเดียวคิดหนีไปยังเป็นเรื่องยากหากพาเซียวอยู่เซวีนไปด้วยนั้นเป็นไปไม่ได้จริงๆถึงแม้จะรู้ว่าเซียวอยู่เซวีนให้นางหนีไปเพราะไม่อยากเป็นภาระนาง แต่สายตาตำหนิของเขานั้นกลับทำร้ายจิตใจนางอย่างลึกซึ้ง ราวกับ นางกระทำเรื่องที่ทำให้เซียวอยู่เซวีนเสียใจผิดหวังจริงๆเซียวอยู่เซวินรู้ว่าราชินีกำลังจะกลับมา เขามองดูนางด้วยสายตาขอร้อง ราวกับหากนางยังไม่ไปต่อให้เขาออกไปได้ก็จะกัดลิ้นฆ่าตัวตาย กู้ชูหนวนกัดฟันจำต้องพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป รอข้ากลับมาช่วยเจ้า เซียวอยู่เซวีนไม่ตอบ ชิงเฟิงกลับพูดขึ้นอย่างร้อนใจว่าพระชายาเจ้า เจ้าอรใจเจ้าแม้แต่เสี่ยวเซวีนเซเวียนข้ายังพาออกไปไม่ได้ เจ้านึกว่าเรียกข้าพระชายาแล้วข้าจะพาเจ้าหนีไปหรือ ขอพรภาวนาให้กับตนเองรอนายท่านเจ้ามาช่วยเจ้าเถอะ พูดเสร็จตรงหน้าก็ไร้เงาร่างของกู้ชูหนวนแล้ว ชิงเฟิงอึ้ง เขาไม่ได้อยากให้พระชายาช่วยเขาออกไป เขาเพียงแค่อยากให้พระชายาระวังตัวให้ดี เขาเพียงแค่อยากถามพระชายาว่านายท่านจะอภิเษกคงไม่ใช่จะอภิเษกกับผู้หญิงบ้าคนนั้นใช่ไหม ยังไงผู้หญิงบ้าคนนั้นก็เคยพูดว่าแต่งงานกับนายท่าน ติ๋ง ราชินีเข้ามาในห้องลับมือข้างหนึ่งหิ้วขาขวาของผู้เฒ่าหนิงไว้ลากมาเหมือนอย่างหุ่นเชิดมือข้างหนึ่งวางในปากเพลิดเพลินกับการเลียเลือดสด ตรงที่เดินผ่าน ล้วนเปื้อนไปด้วยเลือดของผู้เฒ่าหนิง กู้ชูหนวนเพียงแค่หลบไปไม่ได้หนีไปไกล นางกับพวกซียวะอยู่เซวีนล้วนเห็นสภาพอนาถของผู้เฒ่าหนิง สีหน้าผู้เฒ่าหนิงขาวซีดบนร่างกายเปื้อนแดงไปด้วยเลือดมีหลุมเลือดเป็นหลุมๆแม้แต่แขนขวาก็ถูกตัดถึงโคนเลือดสีแดงสดไหลออกมาจากหลุมเลือดเหล่านั้น ผมของเขายุ่งเหยิงหายใจรวยรินไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป กู้ชูหนวนตาแดง ถึงจะได้รู้จักผู้เฒ่าหนิงไม่นาน แต่ผู้เฒ่าหนิงดูแลนางเป็นอย่างดีดูแลเหมือนอย่างเป็นหลานสะใภ้คนหนึ่ง วันนั้นนางถูกแต่ละสำนักใหญ่ล้อมโจมตีทุกคนเห็นนางเป็นเหมือนนางมารร้าย มีเพียงผู้เฒ่าหนิงกับหนิงเทียนโย่ที่ยืนอยู่ข้างนางยอมเป็นศัตรูกับทุกคนเพื่อนาง ตอนนี้ ผู้เฒ่าหนิงที่อายุมากแล้วกลับถูกราชินีโหดทรมานจนกลายเป็นแบบนี้นางจะไม่เจ็บปวดใจได้อย่างไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งสองศูนย์สามแย่งคน ราชินีโยนผู้เฒ่าหนิงทิ้งเหมือนอย่างขยะพร้อมหัวเราะเย้ยพูดขึ้นว่าเจ้ากระดูกแข็งมากไม่ใช่หรือถูกหักทีละชิ้นรู้สึกสยิวมากไหม ผู้เฒ่าหนิงอ้าปากกระอักเลือดออกมา เขาอดกลั้นความเจ็บปวดไว้แล้วพูดขึ้นว่า กระทำเรื่องชั่วร้ายไว้มากมายยังไงก็จะต้องถูกเวรกรรมตามสนองต่อให้ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ ก็จะมีคนที่สามารถฆ่าเจ้าได้ เจ้าจะไม่ได้ตายดีแน่ อาก ตามด้วยเสียงร้องเจ็บปวดดวงตาข้างหนึ่งของผู้เฒ่าหนิงถูกควักออกมาลูกตาที่เปื้อนไปด้วยเลือดกลิ้งอยู่บนพื้น เจ็บปวดดวงตาอย่างมากผู้เฒ่าหนิงอยากเอามือไปกุมดวงตาที่ถูกควักทิ้งแต่กระดูกทั่วทั้งร่างกายของเขาถูกหักจนหมดแล้วจึงจำต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างเจ็บปวด ชิงเฟิงเจียงเสวียไม่กล้าหันไปมองสภาพอนาถของผู้เฒ่าหนิง เซียวอยู่เซวีนก็หันหน้าไปอย่างทนดูไม่ไหว อย่าว่าแต่เขาช่วยผู้เฒ่าหนิงไม่ได้ต่อให้สามารถช่วยได้ชั่วชีวิตนี้ของผู้เฒ่าหนิงถือว่าพิการแล้วมีชีวิตอยู่เจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าตายสู้ตายไปเสียจะดีกว่า ข้าจะได้ตายดีหรือไม่ข้าไม่รู้ข้ารู้เพียงว่าเจ้าไม่ได้ตายดีอย่างแน่นอนฮ่าฮ่า สายตาราชินีดุดันยื่นมือไปดูดพลังทั้งหมดของผู้เฒ่าหนิง กู้ชูหนวนเม้นริมฝีปากแน่นใช้ผ้าปิดหน้าของตนเองไว้โยนอาวุธลับพุ่งไปยังราชินีในขณะที่ราชินีกำลังยื่นมือออกไป ต่อให้เป็นอาวุธลับที่ไร้กาจแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรพลังระดับเจ็ดได้ กู้ชูหนวนพุ่งอาวุธลับไปอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ทันได้เข้าใกล้ราชินีก็ถูกสะเทือนกระเด็นทิ้งไปหมดแล้ว เซียวอยู่เซวินวิงเวียนหัวอย่างมาก ผู้หญิงคนนี้ นางไม่รีบฉวยโอกาสนี้ไปยังจะอยู่ต่ออีกทำไม หัวใจของเขาแทบหลุดมาถึงลำคอแทบไม่อยากจะเชื่อกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ราชินีไม่ใยดีรับอาวุธลับมาด้วยมือเปล่าแล้วก็บีบอาวุธลับทั้งหมดกลายเป็นผง ยังมีอาวุธลับอีกเท่าไหร่แสดงออกมาให้หมดข้ารออยู่ กู้ชูหนวนเคลื่อนย้ายตัวมือทั้งคู่โยนอาวุธลับแต่ละชิ้นพุ่งไปที่จุดสำคัญของราชินี อาวุธลับที่นางภาคภูมิใจไร้เทียมทานอาวุธลับที่แม้แต่ขั้นสูงสุดระดับหกก็ยังต้องหวาดกลัวกลับใช้ไม่ได้ผลกับราชินีเลย ราชินีเล่นอยู่กับนางอย่างอารมณ์ดี ทันใดนั้นอาวุธลับที่นางกำบดละเอียดพ่นผงก้อนหนึ่งออกมา ก่อนหน้านี้อาวุธลับที่รับมาล้วนอาบยาพิษไม่น้อยแต่ยาพิษพวกนั้นทำอะไรนางไม่ได้ แต่ว่า ครั้งนี้ไม่ใช่พิษแต่เป็นผงพริกป่น เป็นชนิดที่เผ็ดที่สุด ราชินีไม่ทันระวังแสบตาจนลืมตาไม่ขึ้นจมูกก็สูดดมพริกเข้าไป นางสำลักจนไอไม่หยุด ช่วงวินาทีนั้นกู้ชูหน่วนเคลื่อนไหวร่างกาย พาตัวผู้เฒ่าหนิงที่บาดเจ็บสาหัสวิ่งหนีไปในทางลับอย่างรวดเร็ว กู้ชูหน่วนก็อยากช่วยเซียวอยู่เซวีนกับชิงเฟิงเจียงเสวีย แต่นางสามารถช่วยผู้เฒ่าหนิงออกมาได้ล้วนเป็นเพราะโชคช่วยแล้วจะช่วยพวกเซียวอยู่เซวีนได้อย่างไร ตูมตูม บุกเข้ามาในวังใต้ดินสองครั้งแล้ว นางพอรู้อยู่บ้างว่าตรงไหนมีค่ายกล ผ่านทุกๆทางแยกนางก็ปิดค่ายกลไว้หนึ่งชั้น ค่ายกลพวกนี้ล้วนเป็นเพราะนางใช้เลือดของตนเองปิดไว้ นอกเสียจากใช้เลือดของนางเท่านั้นไม่อย่างนั้นใครก็เปิดไม่ได้ ราชินีโกรธโมโหจนเส้นเอ็นกระตุก แย่ชะมัดเจ้ากล้าวางแผนทำร้ายข้า ซิว ราชินีเคลื่อนไหวร่างกายไล่ล่าตามออกไป นางรวดเร็วมากค่ายกลพวกนั้นมีบางอันนางสามารถเปิดได้มีบางอันไม่สามารถเปิดได้นางใช้ฝ่ามือพังทลายส่งเสียงดังกระหึ่มรุนแรง ชิงเฟิงพูดขึ้นอย่างร้อนใจว่าคุณชายเซียวทำอย่างไรดีพระชายาเราจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรไม่มีใครสามารถฆ่านางได้ ถึงปากเซียวอยู่เซวีนจะพูดแบบนี้แต่ในใจกลับไม่มั่นใจเลย ระดับเจ็ด แข็งแกร่งเกินไป เขาไม่มั่นใจว่ายายขี้เหร่จะสามารถเอาตัวรอดได้ไหม ฟังเสียงประตูหินไกลห่างออกไปพังทลายอย่างต่อเนื่อง เซียวอยู่เซวินแทบไม่ต้องคิดเลยก็รู้ว่าผู้หญิงบ้าคนนั้นบ้าคลั่งอีกแล้วพังทลายประตูหินอย่างต่อเนื่อง นางไม่กลัวว่าวังใต้ดินทั้งหมดจะพังทลายลงมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งสองศูนย์สี่ถูกควักดวงตา กู้ชูหน่วนใช้แรงพลังทั้งหมดที่มีไม่กล้าหันกลับมามองตลอดทางรู้เพียงว่านางต้องไวต้องไวต้องไวอีก ซิวซิวซิว ตูมตูมตูม ปังปังปัง ประตูทางลับแต่ละประตูถูกปิดแล้วก็ถูกพังทลาย กู้ชูหน่วนรู้สึกได้ว่าราชินีอยู่ข้างหลังนางไม่ไกลอีกนิดเดียวก็จะตามมาทันแล้ว เมื่อตามมาทันสิ่งที่พวกเขาสองคนต้องเผชิญมีเพียงความตาย ผู้เฒ่าหนิงรีบพูดขึ้นว่าข้าเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้ว เจ้าเอาข้าไปด้วยมีแต่จะเป็นตัวถ่วงเจ้าหนีไปเองไม่ต้องสนใจข้า มีข้าอยู่ นางจับตัวเจ้าไม่ได้ ประตูเห็นทุกพังทลายอีกครั้งเศษก้อนหินเกือบกระเด็นถูกบนร่างกายกู้ชูหนวน คิดจะหนีฝันไปเถอะข้าจะทะลอกหนังตัดเส้นเอ็นพวกเจ้าข้าจะสับพวกเจ้าน้ำเนื้อแล้วป้อนสุนัขห้าห้า ราชินีมาใกล้เกินไป ใกล้จนแทบจะมองเห็นเงาร่างของนางแล้ว กู้ชูหนวนร้อนใจ ผู้เฒ่าหนิงก็ร้อนใจอย่างมาก หากไม่ใช่เพราะกระดูกทั้งร่างกายของเขาถูกหักจนหมด เขากระโดดลงมาตั้งแต่แรกแล้ว เขาอายุมากขนาดนี้ใกล้จะตายอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวถ่วงเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง ตรงหน้าใกล้จะถึงห้องลับห้องที่กักตัวราชินีตัวจริงแล้วกู้ชูหนวนกัดฟันเพิ่มความรวดเร็วอย่างสุดชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง นางวิ่งไปด้วยกัดนิ้วมือของตนเองไปด้วยเอาเลือดบนนิ้วพิมพ์บนประตูหินอีกอันหนึ่ง ตูมตูมตูม ราชินีวิ่งไปอย่างรวดเร็ว กู้ชูหนวนกลั้นหายใจอยู่อย่างต่อเนื่องบนกำแพงหินถัดจากประตูหิน วิ่งต่อเนื่องมานานขนาดนั้นนางแทบหมดแรงทั้งหมดที่มีแล้ว หวังเพียงว่าประตูหินอันนี้จะสามารถกักขังราชินีไว้ได้ มองดูประตูหินยังไม่ปิด ราชินีกลับพุ่งมาถึงตรงหน้ากู้ชูหนวนแทบอยากที่จะไปปิดประตูหินนั้นอย่างรวดเร็ว ผู้เฒ่าหนิงก็ตื่นเต้นอย่างมาก โชคดีที่ ประตูหินปิดลงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวราชินีก็จะพุ่งมาถึงประตูหินแล้ว ตูมตูมตูม ราชินีกำหมัดทุบประตูหินนั่นอย่างต่อเนื่องส่งเสียงดังกระหึ่ม เส้นทางลับสั่นสะเทือนขึ้นมาอีกครั้ง ผู้เฒ่าหนิงพูดขึ้นว่าเจ้าไม่ต้องสนใจข้ารีบหนีไปหากนางสามารถทำลายประตูหินได้จะแย่ กู้ชูหนวนหายใจหอบเหงื่อไหลท่วมตัวต่อให้มีพลังระดับเจ็ด ก็ไม่สามารถทำลายได้ ผู้เฒ่าหนิงไม่เข้าใจยังมีอะไรในโลกที่สามารถหยุดฝีเท้าของปรมาจารย์ระดับเจ็ดได้ ประตูหินนี้มีน้ำหนักหลายล้านตันต่อให้นางเป็นปรมาจารย์ระดับเจ็ด ก็ยังเป็นคนไม่ใช่เทพจะทำลายได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นประตูหินยังมีเครื่องรางของขลังเหนือระดับเจ็ด ถึงจะพูดเช่นนี้แต่เสียงสะเทือนประตูหินรุนแรงขนาดนั้นกู้ชูหนวนจึงแบกผู้เฒ่าหนิงเดินหน้าต่อไป ไม่รู้ว่าเดินมานานเท่าไหร่เสียงดังกระหึ่มไม่ดังขนาดนั้นแล้วกู้ชูหนวนค่อยวางผู้เฒ่าหนิงลงมาพร้อมรีบห้ามเลือดให้กับเขา ผู้เฒ่าหนิงพูดขึ้นอย่างอ่อนแรงว่าไม่ต้องยุ่งยากข้า ข้าไม่ไหวแล้ว กู้ชูหนวนเจ็บปวดใจ ผู้เฒ่าหนิงไม่เพียงกระดูกหันทั้งร่างกายดวงตาก็ถูกควักไปแล้วหนึ่งข้างบนร่างกายยังเป็นหลุมเลือดเต็มไปหมดบาดแผลภายนอกภายในเต็มไปหมดต่อให้เป็นเทพสวรรค์ขั้นสูงก็คงรักษาไม่ได้แล้ว ไม่หรอก ข้าจะห้ามเลือดให้เจ้าก่อนรอไปจากที่นี่ได้แล้วข้าค่อยช่วยรักษาเจ้าอีก นางหนูหนวล สามารถได้เห็นเจ้าก่อนตายข้าก็ดีใจอย่างมากแล้ว แบบนี้เจ้าก็ยังสามารถดูออก กู้ชูหนวนเปิดผ้าปิดหน้า เผยให้เห็นถึงใบหน้าที่งดงาม เจ้าเป็นคนบดบังลมปราณของข้าทำให้ราชินีไม่พบตัวข้าใช่ไหม กู้ชูหนวนไม่ได้สงสัยแต่มั่นใจนางพูดขึ้นด้วยอารมณ์หนักแน่นว่าคนที่ราชินีสัมผัสได้คือข้าไม่ใช่เจ้าเพื่อปกป้องชีวิตข้า เจ้าจึงเปิดเผยตัวออกมาใช่ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งสองศูนย์ห้าถ่ายทอดพลัง ผู้เฒ่าหนิงหัวเราะไม่ได้พูดตอบคำถามของกู้ชูหนวน เขายังใจดีและสนิทสนมเหมือนเคยพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าคนนี้กล้าหาญเทียมฟ้านอกจากเจ้ายังจะมีใครกล้าบุกเข้ามาในวังใต้ดินแค่แคบ ตาแก่ ข้าข้าคงไม่ไหวแล้วนางหนูหนวลเห็นแก่ที่เรารู้จักกัน เจ้ารับปากข้าเรื่องหนึ่งได้ไหม เจ้าว่ามา โย่เอ๋อหายสาบสูญไปหลายปีมานี้วัยรุ่นมากมายในทวีปปิงหลิงพวกเขาล้วนหายตัวไปตายไปก็ไม่เห็นกระดูกข้าเคยสืบดูแล้วพวกเขาล้วนถูกราชินีตัวปลอมทำร้าย แค่แค่ เพื่อดูดเอาพลังของพวกเขา ผู้เฒ่าหนิงผงกหัวพร้อมพูดขึ้นว่าพลังวิชาของนางนั้นชั่วร้าย เจ้าต้องระวังตัวให้ดี นางสามารถไปถึงระดับเจ็ดได้ล้วนอาศัยการดูดเอาวิทยายุทธของคนอื่น ข้า ข้าสงสัยว่าโย่เอ๋อหายตัวไปนั้นเกี่ยวข้องกับนาง ดังนั้นจึงทำทุกอย่างเพื่อบุกเข้ามาในพระราชวังมาถึงในห้องลับวังใต้ดิน โย่เอ๋อเป็นสายเลือดเพียงคนเดียวของตระกูลหนิง หากเขาเป็นอะไรไปตระกูลหนิงก็สิ้นสุดแล้วข้าตายไปก็ไม่มีหน้าไปหาบรรพบุรุษของตระกูลหนิง แค่แค่ พูดถึงหนิงเทียนโย่ใบหน้าขาวซีดของผู้เฒ่าหนิงเต็มไปด้วยความเป็นกังวล เขาถูกควักลูกตาไปแล้วหนึ่งดวงตอนนี้ยังมีเลือดไหลไม่หยุดใบหน้าครึ่งหนึ่งเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดงสดดูแล้วก็น่าหวาดกลัวอย่างมาก แต่กู้ชูหนวนไม่รู้สึกหวาดกลัวเขาเลยสักนิดแต่สงสารผู้เฒ่าหนิงจับใจ ข้าเข้าใจความหมายของเจ้าข้าจะพยายามตามหาหนิงเทียนโย่อย่างที่สุดและปกป้องให้เขาปลอดภัย ขอบคุณขอบคุณเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นเด็กดีขอเพียงเป็นเรื่องที่เจ้ารับปากก็จะสามารถทำได้อย่างแน่นอน ผู้เฒ่าหนิงกระอักเลือดออกมา กู้ชูหนวนตาแดง ตาแก่เจ้าไม่ต้องพูดแล้วรักษาแรงไว้ข้าจะพาเจ้าออกไป ไม่ไม่มีประโยชน์แล้วข้าดีใจอย่างมาก พลังทั้งหมดของข้าไม่ได้ถูกผู้หญิงบ้าคนนั้นดูดไปไม่อย่างนั้น พลังของนางเพิ่มมากขึ้น ไม่รู้ว่าจะไปทำร้ายคนตายอีกมากเท่าไหร่ พูดถึงวิทยายุทธ ผู้เฒ่าหนิงเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ เขากระฉับกระเฉงขึ้นมานิดหน่อยหันไปมองกู้ชูหนวน นางหนูหนวน เจ้าจับมือของข้าไว้ กู้ชูหนวนจับมือที่เหี่ยวย่นของเขาคิดเพียงว่าเขารักและเอ็นดูนางอยากจับมือของนางไว้ก่อนตาย คิดไม่ถึงว่าหลังจากคว้าจับมือผู้เฒ่าหนิงแล้วพลังอันทรงพลังถูกส่งจากฝ่ามือไปยังร่างกายไปจนถึงแขนขาของนางทำให้ร่างกายของนางสบายและอิ่มเอิบขึ้นกว่าเดิม กู้ชูหนวนตกตะลึงอยากชักมือตนเองกลับแต่ยังไงก็ชักกลับมาไม่ได้ ตาแก่เจ้าทำอะไร รีบหยุดเดี๋ยวนี้ พลังทั้งหมดของข้าแทนที่จะตายไปพร้อมกับข้าถ่ายทอดให้เจ้าดีกว่าบางทีอาจมีประโยชน์ต่อเจ้าบ้างแค่แค่ พลังของกู้ชูหนวนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆกำลังจะฟันฝ่าอีกครั้ง ส่วนผู้เฒ่าหนิงกลับอ่อนแรงลงเรื่อยๆใบหน้าที่เหี่ยวย่นและแห้งกร้านอยู่แล้วเพราะสูญเสียพลังไปมากจนแทบกลายเป็นหนังหุ้มกระดูก เส้นผมของเขาก็กลายเป็นสีขาวหิมะอย่างรวดเร็วเส้นสีดำสักเส้นก็ไม่มีแล้ว กู้ชูหนวนรู้สึกได้ถึงลมหายใจแห่งชีวิตของเขาที่หายไปอย่างรวดเร็ว นางพูดขึ้นอย่างร้อนใจว่าตาแก่ข้าไม่ต้องการพลังของเจ้า ก็สามารถไปถึงระดับเจ็ดได้ เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ ตระกูลหนิงมีทักษะความสามารถพิเศษมากมายนี่เป็นเพียงหนึ่งในเคล็ดวิชาเท่านั้นต่อให้กระดูกทั้งหมดของข้าถูกหักก็ยังคงสามารถถ่ายทอดวิชาให้เจ้าได้นางหนูหนวนเจ้าอย่าพูดอะไรตั้งใจดูดวิชา กู้ชูหนวนจะสงบจิตใจได้อย่างไร เดิมผู้เฒ่าหนิงก็ยากที่จะมีชีวิตรอดเมื่อเป็นแบบนี้เขาต้องตายแน่นอน ร่างกายของนางเป็นเหมือนอย่างบอลลูนถูกเป่ากระหน่ำอย่างต่อเนื่อง เป่าจนนางแทบจะระเบิดแล้ว ตูม ร่างกายรับจนถึงขีดสุดกู้ชูหนวนฟันฝ่าถึงขั้นสูงระดับสี่แล้วก็ไปถึงขั้นห้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ